สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รักแรกของติ๊ก ไม่คิดว่าจะเป็นดาราสาวคนนี้ รักแรกของติ๊ก เจษฎาภรณ์เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักและเคยดูรายการตีท้ายครัว ล่าสุดตีท้ายครัว เผยทีเซอร์รายการพารักแรกมาเจอติ๊ก เจษฎาภรณ์มาเจอรักแรกโอภัคจีรา ในรายการตีท้ายครัว โดยมดดำคชาภาถามว่าคนแรกๆที่เจอคือโอ เป็นเพื่อนสนิทกันตอนนั้น โอหัวเราะให้ถามติ๊ก ติ๊กกล่าวว่า เดี๋ยวติ๊กบอกให้ก็ได้ รักแรกของติ๊กทำเอาเขินกันหนักมาก มดดำถามโอว่ารู้สึกยังไง เขาบอกคุณเป็นรักแรกของติ๊ก เจษฎาภรณ์ด้านโอตอบว่ารักแรกเหมือนกัน พร้อมบอกเล่าเรื่องราวความรักที่ไม่เคยเปิดเผย ติ๊กบอกว่า โอสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเขาคือความกตัญญูมาก เมื่อก่อนที่บ้านของเขาค่อนข้างลำบาก แล้วเขาไม่ทิ้งครอบครัว ไม่ทิ้งแม่ ไม่ทิ้งพ่อ ไม่ทิ้งน้อง ทำงานหนักเพื่อครอบครัว ผมรู้สึกอันนี้เป็นสิ่งที่สวยงามของเขา สวยทั้งภายในและภายนอก ด้านโอเผยเสียงสั่นเครือถึงติ๊กบ้างว่า เชื่อไหม เป็นคนที่สอนเราทุกอย่าง รวมถึงคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย เป็นครูสอนเราขับรถ คือเรายังขับไม่เป็นตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็คอยดูคุณพ่อคุณแม่ มีน้ำใจกับเรา ยังคิดถึงตลอดเวลา พูดแล้วจะร้องไห้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ